ครับสวัสดีครับผมเจอผม ICU คืนนี้เรามาทำอะไรกัน ครับก็กลางคืนนะครับ ว่าปาร์ตี้กำลังจะหมดนะครับนะ มาทำอะไร ก็ มา ดูอาวุธนะครับ ตอนนี้ค่าโจมตี ป้องกันก็อยู่ที่ 1,080 นะ โจมตีก็อยู่ที่800พอ801โอเค เราจะมาดูกิจกรรม สงกรานต์ซ่าบ้าพลังกันนะ มันจะบวก ของให้เป็น12กับ14อ่ะ พลังโจมตีเท่ากับอาวุธบวก14แล้วก็ป้องกันบวก12โอเค ตอนนี้ยังไม่มี อะไรเกิดขึ้นผมก็ขอทดสอบ ผมก็โดนทีละ81ใช่ไหม70กว่า60กว่าประมาณนั้น ต้องรอให้บัฟปาร์ตี้หมดนะครับก็มันจะเที่ยงคืนพอดีแล้วจะได้อะไรนั้นไม่รู้เหมือนกัน เราก็มาตีค่าเวลา ตอนนี้ผมโกรธอยู่ไม่ต้องตกใจ อันนี้มันก็เพิ่มปกติ เพราะตอนโกรธ บัฟปาร์ตี้กำลังจะหมดกิจกรรมกำลังจะเริ่ม ในค่ำคืนวันที่14โอเคกิจกรรมเริ่มแล้ว เริ่มแล้วยังโกรธอยู่เลย มันจะมีบัฟให้หรือเปล่า ตอนนี้โกรธหมดแล้วนะ โจมตีก็ มันบวกแล้วเหรอ บวกยังวะ มันก็ไม่บวกนะบวกยังไงวะ ไม่รู้เหมือนกันวะ ครับ คืนนี้ก็ค่ำคืนวันที่14เที่ยงคืนแล้ว รู้แล้วว่าสิ้นสุด การบัฟปาร์ตี้ แล้วกิจกรรม ซ่าบ้าพลังนี้ล่ะ มันอยู่ไหน ยังไม่บวก ให้เลย เราก็รอไปเรื่อยๆนะ เผื่อเวลามันดีเลย์แต่ละห้องมันไม่เท่ากัน แต่มอนเตอร์ยังโจมตีเข้าเท่าเดิมเลย ไหนวะ กำลังรออยู่นะเนี่ย เริ่มเครียด มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะ ผมตีจนโกรธอีกรอบแล้ว มันยังไม่เพิ่ม มันเพิ่มตอนโกรธนี่แหละ นั้นเราต้องรอต่อไป ครับสุดท้ายครับ ผมก็อยู่ที่เดิม สุดท้ายสิ่งที่เรารอมันก็มาแล้วนะ นี่ไงครับ โจมตีเพิ่มขึ้นเป็นเท่าไหร่วะ 1,000 กว่า ป้องกันเพิ่มเป็น 1,400 อาวุธนี้ยังเป็นเหมือนเดิมนะ แต่มันบวกให้ในนี้แล้ว โคตรถึกเลยทีนี้ โอ้โห น่าเก็บเลเวลมาก แม่งถึกเลย 1,400 นะ ป้องกัน โอ้โห ส่วนโจมตีก็ 1,000 จาก800โจมตีจาก800นะครับนะ แล้วก็ ป้องกันจาก 1080 ใช่หรือเปล่า ก็เพิ่มมา400อันนี้นะ อันนี้ก็เพิ่มมา200โหดเลยทีเดียว สิ่งที่เรารอมาตั้งนานเมื่อกี้แม่งสำหรับกิจกรรม สงกรานต์ซ่า บ้าพลังนะครับ ก็เนี่ยเป็นอย่างนี้ ระยะเวลากิจกรรมก็มีอยู่ด้วยกันตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 16 เที่ยงคืนนะ โอ้โห เวลาน้อยครับ ของดีๆมีน้อย ใช้ช่วยอย่างประหยัด โอ้โห ครับสำหรับคนที่พลาดผมก็อัดคลิปนี้ไว้ให้ดู ไว้เสียดายเล่นนะ คลิปนี้อาจจะลงย้อนหลังอยู่แล้ว เพราะว่าผมไม่ว่าง อัพ ลง YouTube ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มา อธิบายกิจกรรมเท่านี้ก็แล้วกันนะครับนะ บ๊ายบายลาไปก่อน สวัสดีครับผม